大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 出发 出发อยู่ใน HSK4 แปลว่าออกเดินทาง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 你什么时候出发？你什么时候出发？คุณออกเดินทางเมื่อไหร่ และตัวอย่างที่ 2 出发时间快到了，他怎么还没来？出发时间快到了，他怎么还没来？ใกล้ถึงเวลาออกเดินทางแล้ว ทำไมเขายังไม่มา
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน